สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โออีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำกรวยกรอบไส้ครีมนะคะเริ่มเลยนะคะทำไส้ครีมก่อนนะคะ อันนี้เป็นไข่แดงนะคะ6ฟองเนาะน้ำตาล100กรัมนะคะ ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เกลือค่ะครึ่งช้อนชานะคะ เราจะคนส่วนผสมนะให้น้ำตาลละลายเข้ากับไข่แบบนี้ แล้วก็ใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ40กรัม แป้งเค้กสัก10กรัมนะคะ แล้วทีนี้ร่อนค่ะ ร่อนแป้งใส่ลงในไข่แดงกับน้ำตาลเนาะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนไป ให้ได้เนื้อแบบนี้นะพอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะ ตามด้วยนมจืด350กรัมนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยตามด้วยกลิ่นวานิลาสัก2ช้อนชาเนาะ เสร็จก็คนจุดเตาแล้วก็คนไปเรื่อยๆให้ได้เนื้อแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เอาออกจากเตานะคะ เทใส่ภาชนะ รอให้เขาอุ่นก่อนนะคะ แล้วค่อยปิดนะ ปิดพลาสติกแรปไว้แบบนี้นะคะ โอเค ต่อมาเราจะมาทำกรวยกรอบนะคะ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะ165กรัมนะคะใส่เกลือป่นลงไปนะคะ1ช้อนชาเนาะ คนเกลือป่นกับ น้ำเย็นให้เข้ากัน แล้วก็แป้งเค้กค่ะ300กรัมนะคะ ใส่ไปแล้วก็นวดนวดนะ ตอนแรกก็คนก่อนแล้วทีนี้ก็นวดให้จนเขาเนียนนุ่มนะคะ พอเนียนนุ่มเสร็จเรียบร้อยนะ เราจะมาขึ้นรูปกัน โรยแป้งเค้กนะคะ ที่แห้งๆนะคะ ใส่ลงไปกับพื้นนะคะ และทีนี้โรยข้างบนด้วยนะ ทีนี้ก็รีดให้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะ เท่าที่ตัวเองจะทำให้มันเหลี่ยมได้เนาะ และทีนี้อันนี้เป็นเนยจืดนะคะ ทำให้เป็นแผ่นบางๆนิดนึงนะ เพื่อการรีดจะได้ง่ายนะคะ แล้วทีนี้ก็พับขึ้นมา ทบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปิดห่อให้มิดเลยนะคะ ห่อให้มิดนะ เดี๋ยวเรารีดมันจะได้ง่ายนะ แป้งของเราเวลาเราทอดมามันอบมามันจะได้กรอบนะคะ และทีนี้โรยแป้งอีกหน่อยนะคะ ก็พับ กลับด้านแบบนี้นะคะ โรยให้ครบทั้งสองด้านนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเรารีดเนี่ยมันจะติดนะ พอมันติดแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นรูปไม่สวยเนาะ โรยเยอะๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมแม่โอโรยแป้งค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเค แล้วทีนี้เราก็รีดนะคะ รีดทบไปทบมานะ รีดแบบนี้ รีดให้บางนะคะ รีดให้บางเสร็จเรียบร้อยเราก็พับอย่างนี้นะคะ ทำ3ทบอย่างนี้ ทำสัก3รอบนะคะ ทำสัก3รอบนะ จนได้แป้งได้แบบนี้แล้วนะคะ แม่โอก็จะห่อ เดี๋ยวจะห่อพลาสติกแรปไว้นะคะ ห่อพลาสติกไว้ นะแล้วก็พอห่อเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะนำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดานะ1ชั่วโมงนะคะอ่ะพอครบ1ชั่วโมงแล้วเอาออกมานะคะรีดค่ะทีนี้รีดให้ได้ประมาณความหนาประมาณสัก1มิลมันจะด้านข้างจะแตกหน่อยไม่เป็นไรนะคะเราตัดนะให้ได้สัก2มิลนะความหนามันนะคะแล้วทีนี้เราก็ตัดเป็นเส้นนะคะตัดเป็นเส้นๆแบบนี้เนาะ โอเคพอได้ละก็พันค่ะพันกรวยนะคะกรวยอันนี้ใครสนใจสั่งซื้อที่แม่โอได้เลยนะสอบถามกันมาได้นะใต้คอมเมนต์ก็ได้หรือทักทางข้อความก็ได้นะและอันนี้แม่โอทาไข่นะคะเพื่อให้เขาเหลืองสวยเนาะและทีนี้ก็เอาเข้าอบเลยนะคะอบไฟ190เวลา 20-25 นาทีนะคะเตาอบตัวนี้สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะเดี๋ยวแม่โอทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้เมนต์นะคะและพออบเสร็จเรียบร้อยนี่เห็นไหมเอาออกง่ายนะคะเพราะว่าเขาสุกแล้วก็แป้งจะกรอบนะคะแป้งข้างนอกจะกรอบแล้วก็เบานะและทีนี้ก็เอาครีมมาใส่เลยนะคะใส่ให้เต็มๆจุกๆแบบนี้เลยเนาะ แบบนี้โอเคนะคะเสร็จแล้วนะถ้าเกิดใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่โอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ